กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมในบุญศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ดังที่ฟังท่านสมาชิกหลายท่าน ได้ นำเสนอและท้วงติง ในคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการ กองทุนหมุนเวียนของกระทรวงการคลังนั้น ผมทราบดีครับ ว่าจะมีกรมบัญชีกลาง มีสำนักงบประมาณ และก็มีส่วนราชการจำนวนมากเข้าไปนั่ง อยู่ในคณะกรรมการเกือบทุกคณะ ท่านประธานที่เคารพครับ พอเห็นในเอกสารเล่มนี้แล้วผมตกใจครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมทราบดี ผมเคยทำหน้าที่ และท่านประธานทราบไหมครับว่า กองทุนแต่ละกองทุนนั้นเนี่ยมีเงินของตัวเองบางกองทุนเป็นเงินของพี่น้องชาวนา เงินจากค่าพรีเมียม การเก็บส่งข้าวออกไปต่างประเทศ รัฐบาลเคยเก็บค่าพรีเมียมของชาวนา ตันหนึ่งหรือเกวียนหนึ่งประมาณ 2,500 บาท ในขณะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวนาขายข้าวเกวียนละประมาณ 1,300 แต่รัฐบาลเก็บค่าตงมากกว่า ราคาที่พี่น้องชาวนา จึงมาจัดตั้งเป็นกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ท่านทราบไหมครับว่า กองทุนนั้นเนี่ยเวลาพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนไม่มีโอกาสได้ใช้ แต่ข้าราชการส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาไปให้ผิดประเภท ในขณะเดียวกันผมทราบดีว่าเมื่อ2-3 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลยึดอำนาจการปกครอง ไม่รู้จะเอาเงินไหนไปใช้ มาขอยืมเงินกองทุนสงเคราะห์ เพื่อที่จะเอาไปใช้ก่อนจริงๆจะขอใช้คืน แต่ขณะเดียวกันวันนี้ยังไม่ได้ใช้คืนเลย จำนวนประมาณ 1,900 ล้าน และอีกมีหลายโครงการที่ผมมีส่วนพอจะทราบ ท่านทราบไหมครับว่ามีทุจริตมิชอบเยอะแยะ แต่การประเมินของท่านไม่มีข้อมูลชัดเจนเลยว่า มีงบประมาณเท่าไหร่ ได้ใช้ไปเท่าไหร่และผิดพลาดเท่าไหร่ อันนี้ผมพอทราบดี ดังนั้นผมคงจะไม่อภิปรายมากไปกว่านี้ งูเห็นตีนไก่ไก่เห็นตีนงู พอจะรู้พอสมควร ผมขอแนะนำให้ท่านกลับเอาไปทำใหม่ ถ้าท่านไม่กลับไปเนี่ยผมก็สามารถจะพูดได้ทุกจุดเหมือนกันว่าแต่ละกองทุนนั้นเนี่ย มันเป็นอย่างไร มันจะตรงกันข้ามกับที่ท่านได้วิเคราะห์หรือท่านประเมินมา จะเห็นสังเกตว่าข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆเนี่ย จะคล้ายๆคือเงินหมดตัวเลขในการประเมิน เหมือนผ่านกับหมด แต่ข้อที่จริงมันไม่ใช่ ดังนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธาน ช่วยฝากบอกไปทางคณะกรรมการว่าช่วยกรุณากลับเอาไปทำมาใหม่ และก็แยกมาให้ชัดเจน นะครับเราจะได้ผ่าน ในฐานะเราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ถ้าหากปล่อยตรงนี้ผ่านไปถึงแม้จะรับทราบก็จริง ถ้าผ่านไปเนี่ยถามว่าความศรัทธาของสภาผู้แทนแห่งนี้เนี่ยจะหมดคุณค่า พี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะประนามว่านี่หรือ ผู้แทนของพี่น้องประชาชน แต่พอเข้ามาทำหน้าที่แล้ว ท่านทราบไหมครับว่าอะไรก็ยกมือเป็นฝักถั่วหมด อันนี้ผมไม่เห็นด้วย ดังนั้นด้วยความเคารพจริงๆครับ ด้วยความเคารพกรรมการจริงๆ ผมพอจะรู้เรื่องเยอะ พอสมควร แต่ถ้าผมจะมาอภิปรายตรงนี้ก็เหมือนที่จะมาตีแผ่สิ่งที่มันผิดพลาดไปแต่ไม่เป็นไรครับสิ่งที่ผิดพลาดไปนั้นเนี่ยเราก็ให้อภัยกันได้แก้ไขได้ แต่ผมไม่อยากเห็นว่า กองทุนที่มีอยู่นั้น วันนี้ใช้ผิดประเภทเยอะ แต่เมื่ออำนาจรัฐ สั่งการผู้บริหารหรือเป็นประธานคณะแต่คณะก็ต้องจำเป็นเพราะถ้าหากว่าไม่ทำตามผู้มีอำนาจรัฐเดี๋ยวก็ถูกย้ายตำแหน่งอันนี้ผมเข้าใจดีครับ ผมยังเคยถูกกดดันเยอะแยะแต่ผมก็คัดค้านผมไม่เห็นด้วย ส่วนใหญ่จะมี หลายคณะที่ผมเป็นอยู่ผมคัดค้านไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นเงินของประชาชน อีกส่วนหนึ่งเป็นเงินมาจากรัฐบาลอุดหนุน ส่วนใหญ่เป็นกองทุนที่เขาสร้างเอาขึ้นมา และการบริหารจัดการนั้นเนี่ยที่นำไปสู่การบริหารจัดการเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าล้มเหลวส่วนใหญ่ ดังนั้น ด้วยความเคารพท่านประธาน ด้วยความเคารพ คณะกรรมการ ถ้าท่านจะกรุณาลุกยืนมาขอถอนไปก่อน ก็จะเป็นการขอบคุณอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรต้องรักษาประโยชน์ของ ภาษีพี่น้องประชาชน และโครงการต่างๆควรจะเกิดประโยชน์กับองค์กรเขาอย่างจริงจัง ท่านประธานครับ ต้องยอมรับความจริงว่าพอผมเปิดดูหลายโครงการตกใจครับ เพราะโครงการบางโครงการเนี่ย นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ บริหารโดยมิชอบเยอะแยะเลยเพราะอำนาจรัฐมาสั่งการมาข่มขู่ แน่นอนครับส่วนใหญ่แล้วเป็นกรรมการจะเป็นข้าราชการประจำมากกว่า บุคคลภายนอก บุคคลภายนอกอาจจะเข้ามาเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าหากว่าบุคคลภายนอกเข้ามาแล้วเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกับ อำนาจรัฐ ส่วนใหญ่กรรมการชุดนั้นก็จะถูกเขี่ยไปโดยปริยายหลายๆเรื่องจากประสบการณ์ที่ สัมผัสมา ดังนั้น ด้วยความเกรงใจท่านประธานประหยัดเวลาของ พี่น้องประชาชน ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งครับขอให้กรรมการกรุณาช่วยถอนกลับไปก่อนจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ